ครับ เสียงฟู่ของแก๊สที่ออกมาจากถังอบเนี่ยหยุดไปเมื่อกี้นี้ครับผมนับเวลาแล้วมันแค่ยี่สิบนาทีเองครับ ตอนนี้เปลวไฟที่เห็นเนี่ยคือเปลวไฟที่ที่ได้จากกะลามะพร้าวรอบๆถังอบนะครับ เมื่อกี้ผมบอกท่านว่าผมจะดึงฟืนออกแต่ทันทีที่ผมดึงออกปรากฏว่าไฟแก๊สดับครับ ผมนึกว่ามีถ่านอยู่ในช่องไอ้ช่องช่องกลมๆที่ผมทำตะแกรงไว้นะครับแต่ว่า อันนี้คาดการณ์เป็นเป็นอีกปัญหาหนึ่งครับเราไม่รู้ว่าถ่านที่หมายความว่าเราหย่อนฟืนหย่อนกะลามะพร้าวลงไปที่ปล่อง ปล่องเนี่ยครับเพื่อให้มันเป็นถ่านแล้วก็ติดอยู่ตะแกรงแล้วก็เป็นที่จุดติดแก๊ส แต่ปัญหาคือเรามองไม่เห็นว่าหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราใส่ฟืนไปเยอะเกินไปมันก็จะอุดท่อนะครับทำให้ เปลวไฟเนี่ยพุ่งขึ้นมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่อขนาด สี่นิ้วอย่างที่ผมทำเนี่ยท่อเล็กเนี่ยครับ อาจจะใช้วิธี หย่อนฟืนลงไป แล้วก็ ปล่อยให้มันเป็นที่จุดติดแก๊สโดยแล้วถอยฟืนข้างนอกออกเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าเป็นท่อขนาดหกนิ้วเดี๋ยวต้องลองดูครับว่าได้ไหม สรุปแล้วก็คือว่าผมก็ต้องเลี้ยงไฟไว้ข้างล่างเพื่อที่จะจุดติดแก๊สแต่ว่า ตอนนี้เสียงฟู่ของแก๊สได้หายไปแล้วครับ อันนี้ imply ว่า แก๊สในเตาอบหมดแล้ว ในเตาอบเนี่ยผมทำท่อขนาด หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นิ้วเลยนะครับออกมาจริงๆสั่งช่างเขาเอาท่อหนึ่งนิ้วแต่ว่า ช่างเขาคงไม่มีของมาเขาก็ทำ หนึ่งจุดห้า ให้ผมเลย <laughs> ก็เลยกลายเป็นท่อใหญ่นะครับ ดังที่ท่านเห็นในคลิปก่อนๆที่ผมชี้ให้ดูนะครับไอ้ตรงนั้นอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แก๊สมันฟู่แป๊บเดียวแค่ยี่สิบนาทีนะครับ สำหรับถังใบนี้ ผมอยากรู้โมเดลอื่นๆที่ท่านอื่นๆทำนะครับว่าขนาดถังท่านเท่าไหร่ท่านเวลาฟู่ของแก๊สถ้าใส่ ฟืนไม้ไผ่นะครับถ้าใส่ไม้ไผ่เนี่ย มันเท่าไหร่มาแลกเปลี่ยนกันครับเพราะว่าทำทีละเตาก็ได้รู้ความรู้นิดหน่อย นี่ต้องขอบคุณท่านอาจารย์กิตินะครับทำให้ก้าวไปสำหรับเตาเตานอน แต่เตาตั้งเนี่ยก็ต้อง ทำกันต่อไป ถ้าเผาถ่านแล้ว ถ้าเราเผาแล้วถ่านนั้นยังไม่บริสุทธิ์ไม่ปลอดภัยกับ ถ้าปิ้งย่างก็ไม่ปลอดภัยกับคนกินเนี่ยก็แทนที่จะได้บุญก็ได้บาปนะครับ ส่วนการเผาแล้วเอาไปปลูกต้นไม้ยังไงก็ได้บุญนะครับ ยังไงก็ เรียนรู้ร่วมกันไปนะครับสวัสดีครับ